ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะก็พบกับละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ ท่านผู้ชมคะก็อยากจะมาเก็บภาพบรรยากาศตรงซุ้มประตูวัด นะคะ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพราะว่า นี่นะคะบรรยากาศ เช้าวันที่ 31 ก็ อากาศก็สดใสดีมากๆนะคะ ก็ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะ ก็เป็นภาพที่สวยงามมากๆนะคะ ค่ะยังไงแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับละออง channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสรรหาคลิปให้กับท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ วันนี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ นี่นะคะบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดเทพชัยมงคลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการสร้างสารีริกธาตุนะคะ พระเจดีย์นะคะ ก็ ตอนนี้ก็ ยังขาดงบประมาณเยอะนะคะ ท่านผู้ชมก็ วันนี้ก็ไม่ได้มีการก่อสร้างแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่างบหมดนะคะ ก็เลยหยุดชะงักไว้ก่อนนะคะ ก็ไม่มีปัจจัยที่จะสร้างต่อนะคะ ก็เลย ได้เท่านี้นะคะ ท่านผู้ชมคะก็ ใครอยากจะร่วมสร้างก็เชิญได้นะคะ ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะ ก็ ผู้ที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมบริจาคก็ เชิญได้นะคะ ท่านผู้ชมคะก็ เดี๋ยวแอดจะพามาชม การสร้างพระเจดีย์นะคะ ก็คืบหน้ามากๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ขาดงบนะคะ ก็ไปต่อยังไม่ได้นะคะ ต้อง รองบประมาณก่อนนะคะ นี่นะคะบรรยากาศก็ ยังเงียบนะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไป ชม บรรยากาศข้างในชั้น2นะคะ ก็ไปชมพร้อมกับแอดนะคะ เนี่ยนะคะบันไดขึ้นไปก็ หลายชั้นมากๆนะคะ อยากจะมาเก็บภาพบรรยากาศ ตรงข้างบนชั้น 2 นะคะ ก็เนี่ยนะคะ บรรยากาศในวันนี้นะคะ ก็สดใสมากๆ นะคะ ท่านผู้ชมก็อยากจะมาถ่ายภาพข้างในให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ นี่นะคะ ข้างในก็มีการทาสีแล้วนะคะ ก็สวยงามมากๆ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปหาตัวเด็ดๆ จากลูกมะม่วงนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานพี่อินก็เห็นมะม่วงหล่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแอดจะลงคลิปให้ดูในวันนี้นะคะ ก็เห็นตัวเลขชัดมากๆ ค่ะ ท่านผู้ชม แอดคิดว่าเจ้าแม่น่าจะประทานโชคลาภให้กับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ เดี๋ยวไปชมตัวเลขกับมะม่วงพร้อมกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ยังไงก็ขอให้ FC ของละออง channel มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ ค่ะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมคะ เมื่อกี้แอดก็นั่งเล่นอยู่กับพี่อินนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงมะม่วงหล่นนะคะ ท่านผู้ชมก็หล่นมาจากข้างบนนะคะ แล้วก็ตกมาจากสังกะสี แล้วก็หล่นมาข้างล่างนะคะ ก็พากันมาเก็บดูนะคะ ท่านผู้ชม เผื่อว่าจะมีตัวเลขนะคะ อู้ ลูกใหญ่มากๆ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ เนาะพี่อินเนาะ มีตัวเลขไหมคะพี่อิน
มีจ้ะ
อ๋อ ไหนตรงไหนคะ อ๋อ เห็นเป็นตัวไหนคะพี่อิน
43 จ้ะ
4 กับ 3 เนาะ
จ้ะ
อ๋อ อุ้ย ชัดค่ะพี่อิน ชัดค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ ตรงจุดนี้พี่อินก็มองเห็นเป็น 4 กับ 3 นะคะ ก็ส่องไปกับพี่นะคะ เผื่อว่าจะมองเห็นเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าสายตาของคนเราก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมก็ส่องไปด้วยกันนะคะ แต่ว่าพี่อินก็มองเห็นเป็น 4 กับ 3 แต่ว่าแอดก็เห็น 4 กับ 3 เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้เนาะพี่อินเนาะ
จ้ะ
ตรงนี้เลข 4 ตรงนี้เลข 3 เนาะ
จ้ะ
ชัดมากๆ ค่ะท่านผู้ชมคะ เนาะ ชัดไหมพี่อินชัดเนาะ
ชัดนะ
จ้ะ4 กับ 3นะพี่อินเนาะ
จ้ะ
อุ้ยหล่นเสียงดังมากๆเนาะพี่อินเนาะเมื่อกี้นะ
จ้ะ
จ้ะแอดตกใจหมดเลยค่ะท่านผู้ชม นั่งเล่นอยู่กับพี่อินนะคะก็ได้ยินเสียงมะม่วงหล่นก็เลยพากันเก็บมาดูนะคะก็เห็นตัวเลขจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ จะเห็นตรงไหนอีกคะพี่อิน ลองหมุนดูค่ะพี่อินหมุนดูข้างๆ ตรงนี้นะพี่อินเหมือนเลขนะ เนาะ
เห็นเลข6ตัวเดียว
อู้เลข6ก็ใหญ่นะคะท่านผู้ชม
<laughs>
ใหญ่มากๆค่ะก็ส่องไปกับแอดนะคะ ตรงนี้มัน เลข5เนาะ
อืมอืมอืม
อันนี้6อันนี้เหมือนเลข5แต่ว่า
อืม
ถ้าเลข5ต้องมองมุมนี้เนาะอุ้ยใช่ด้วยพี่อิน5กับ6นี่5แต่ว่า5จะเล็กเนาะ
จ้ะ
5เล็กแต่ว่า6จะใหญ่ ไม่ใช่เลยพี่อินเอาพี่อินช่วยดูสิ เนี่ยนะ5ตรงนี้นะ เห็นเหมือนกับแอดไหมคะพี่อิน
เลข5ตัวเล็ก
จ้ะ5ตัวเล็กเนาะ
จ้ะ
แต่ว่า6ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อ๋อ6 5 5 6แล้วก็4 3เนาะพี่อินเนาะ
จ้ะ
อุ้ยชัดมากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนาะ
43เลยชัด
ชัดแจ๋วเลยค่ะท่านผู้ชมแอดคิดว่าเจ้าแม่น่าจะ หล่นมาให้โชคนะคะท่านผู้ชมคะก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าตัวเลขตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีไปกับพี่อินนะคะค่ะโชคดีค่ะ ค่ะนี่นะคะเดี๋ยวแอดจะมาส่องอีกรอบให้ท่านผู้ชมส่องไปกับแอดนะคะว่าจะเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะก็คอมเมนต์บอกแอดแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะท่านผู้ชมคะเผื่อว่า สายตาของคนเราก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ แอดก็มองเห็นเหมือนพี่อินนะคะก็เลข6ตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่มากๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเลข5ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะถ้ามองใน มุม ตรงมาแบบนี้นะคะ ถ้ามองมุมนี้ก็5เหมือนกัน5เล็กค่ะ ถ้ามองในมุมนี้จะเห็นเลข5ตัวเล็กนะคะ ถ้ามุมนี้ก็ดูไปดูมาก็คล้ายเลข5จริงๆนะคะตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ อุ้ยพี่อินเห็นเลข5ตัวใหญ่แล้วเนี่ย6กับ5ฝั่งนี้มองเห็นเป็น6กับ5เนี่ยนะคะเดี๋ยวแอดจะหมุนช้าๆให้ท่านผู้ชม ส่องไปกับแอดนะคะ ลูกใหญ่มากๆค่ะ ก็หล่นลงมาเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ จุดที่ว่าเห็น4กับ3นะคะ จะตั้ง นี่นะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะคะ แต่ว่าดูไปดูมาข้างหน้าเหมือนจะเลข8ถ้าไม่8ก็7แต่ว่าไม่ค่อยชัดนะคะ ก็ที่ชัดๆก็คือ4กับ3นะคะ ตรงนี้เป็นเลข4ข้างหลังเป็นเลข3นะคะ ชัดมากๆค่ะท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมทางบ้านมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่า แอดก็มองเห็นเหมือนพี่อีนนะคะ พี่อีนก็มองเห็นเป็น4กับ3เห็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็5กับ6นะคะ ก็เป็นตัวเลขที่สวยมากๆนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นเลขอะไรเนาะ ตรงนี้เลข7ตรงนี้น่าจะเลข7นะคะ แต่ว่าที่ชัดๆก็มี ไหนตรงไหนแล้ว นี่นะคะเลข6จะชัดมากกว่าตัวอื่นนะคะเนาะ6ตัวใหญ่แล้วก็ชัดค่ะ ตรงนี้ก็เลข5นะคะ ตรงนี้6กับ5ค่ะท่านผู้ชม6 5แล้วก็4 3นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ ว่าจะชอบตัวไหนกันบ้างนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่าจะโชคดีไปกับลูกมะม่วงนะคะ ค่ะแอดก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีในงวดวันที่1มิถุนายนนี้ด้วยนะคะ ขอให้เฮงเฮงรวยๆทุกท่านนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ